สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับเฮาเลาะเล่นกินเที่ยวผมมาทานครับมื้อนี้ หัวระเบิดหัวระเบิดพี่น้องนะครับ มื้อนี้เฮาจะทำการเกี่ยวเขานะครับอยู่หน้าเลาะเล่นกินนะครับพี่น้อง ใส่รถนะครับเกี่ยว รถเสียนุนะครับ น้องนุ่งนะครับตั้งมงใหญ่หน้าหินเฮานะครับตอนนี้สไปกับกำลัง เพียงครับ หากบ่ <laughs> เทียบน้องหอยก็สิตายครับข้างบานี่แดดพี่น้องพี่นะครับสิเกี่ยวเขาปูล้านนะครับ ทั้งผุนกับตากงตะไลนะครับ นี่ครับเจ้าของรถเพิ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไล่ละจักบาทครับเกี่ยวเขา
600ครับ
300ว่าได้บอกเขามันเป็นราคา
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเราเล่นกินจะบูชาล้านก่อนนะครับพี่น้องจะบังเนาะ
มาคืนทรงเนี่ย ขอเสียงนะครับ
ฮึบ ตบมือต้อนรับเพลงแห่ เป็นไงครับผมบังไฟครับ
แก้วขนาดครับแก้วขนาด
นั่นเห็นบ่ล่ะโหคุณนะครับนี่พี่น้องนี่ สุดยอดของการเดินทางครับผมเดี๋ยวเราปูล้านต่อพี่น้องบ้านนี่ เดี๋ยวสีบังเขาจะไปบันเทิงตอนอยู่นาเขานะครับ ตอนนี้ให้เบิ่งบรรยากาศในการเตรียมตนเตรียมโตนะครับพี่น้องเกี่ยวเขา ปี 2564 หน้ารอดเล่นกินนะครับ เปิดสนามก่อนนะครับบังแรก หูอยากล่มจักหน่อยเกี่ยวบ่ค่อยงามนะครับ แน่แน่แน่เฮ็ดดีๆงามเฮ็ดเวียกพี่อย่าคือเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวเถียน เป็นไงครับบังไฟมาตรฐานบ่ครับ
มาดอีหลีครับ
ฮะ
หมากระทะอีหลีครับหมากระทะอีหลีครับ
<laughs> ร้านหน่อยครับพี่น้องนะครับมาเกี่ยวเขานำนะครับ เอาครับผมพี่น้องหลังจากบูซ่าร้านเรียบร้อยนะครับเสียเทียบน้องหอยมาบูซ่าเขาบานแต่ว่าบ่ได้จูดเอาพี่กอพี่งามๆพี่ นี่ครับรถกำลังเกี่ยวกับผมทั้งผม กำลังเกี่ยวกันนะครับ
เบิ่งเด้อฟืนไฟนี่เขาได้หลายกินบ่เบิดจกบ่ลงเด้อนี่ ขึ้นสูงลงซาได้คะแนนหลายๆเนี่ย
เสียงดัง
ฮะแตกดังๆให้มันหึมโซ่น้ำท่านโหลด ฮะ
นี่ครับ
ดึงพอดึง
หลังจากบูซาล้านพี่น้องบูซาเข้าบาน พี่ลี่อย่างเดียว
ขอเสียงนะครับ
ตบมือต้อนรับแงง
มาทาน
เอ้าคือหัวเลยครับบาน
โอ้ย
ตลกวะครับ
หมอนะ
ว่าเป็นนั่น นี่ครับพี่น้องบูชาล้านบูชาหน้านะครับบูชาเข่านะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแหกเลยปีนี้นะครับ เอาเรืออีกครับเยอะแยะครับบังไฟนี่ ให้จะไปบ่นอจูดนอ แล้ว เอาบ่พอลองบ่
ทำไมต้องมุดน้ำจูด
ฮะว่าไงก่อน
มุดให้มุดน้ำจูดครับ
มันเป็นแน่นั่น เอาพี่น้องเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการเกี่ยวเขาครับผมบ้าน เดี๋ยวสร้างจิมมี่ไปซื้อไม้อยู่บ้านเพิ่นได้พี่น้องเนี่ย นี่เมียงดอกว่ามีหวานหยังดอกนี่ฮะ คนว่ามีหวานนี่ เอาพี่เจ้าไว้พี่เทพเจ้าไว้เลย ใช้เข้าไปเดี๋ยว
ว่า
เอามันแล่นน้ำทางให้หน้าเว้ย
ขอเสียงนะครับ
ไม่ไทยบ่มาซ้ำ
นั่นดิเสียงโชว์มากไม่ไทย
มันมาสูงตายไปแต่ว่า
โอ้ยเอา
เป็นไงครับเกี่ยวเขาให้หนึ่งกินเขาแล้วครับ
นี้นะ
ฮะ เป็นยังไงให้ไปไม้ต่อไหมต่อ เป็นยังไงครับ
ต่อตาลตาย
ต่อตาลตายว่ะ นี่ครับเจ้าของรถเกี่ยวเพิ่นมาให้ไปไม้ต่อเพราะว่าเบื้องต่อ ปูนครับจอดเธอเรือ2 ชั่วโมง เฮ็ดหยังกับบ่ได้ อ้อนนี่แห้งแห้งเฮ็ดงานกินมันออกรบเฮ็ดเวียกคือกายภาพบำบัด นี่ครับพี่น้องบรรยากาศกินข้าวเที่ยงครับผม
เอาไปก่อนเลยสู กินแล้วเมื่อเฮา
น่ะ เอามาทางซ้าย
ตัวลงจิบลงเรือไปเลยไปเลย
ต้มไก่ต้มไก่ลาบเนื้อตำฮง
บ่เลย
นี่ครับท่านพี่เทพน้องหอย สโลแกนเอาวางไหนพี่
กินมาทหาร แต่งานว่าแกจะพาบำบัด
น้องนุ่งครับมาซอยนะ
ยัง
ต้มไก่มันจะจ้า
สิหาจูตรงไฟลงเอา
นี่ครับทีมงานเรามาซอยกัน เอเลซิน มือปืนเนี่ยกินเขากลืนขยะขนาดมือนี่
เรียน้ำรอง
ฝืดเนี่ย
น้ำรองเอาอยู่บ่
กลืนบ่ค่อยลงดันดันครับดัน พักเตียงให้น้องเดี๋ยวจังน้อยนะครับลงเกี่ยวต่อ เกี่ยวเขาสองให้4 ชั่วโมงครับมันนี้
โอ้ยกูบ่อิ่ม
นี่เมียงจัดให้ต่อตาลมาเลย มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันนะครับ ที่เด็ดอู้ต้มไก่บ้านนี่เนาะ มันเงียบเงียบเลย ตำมะละหุง
มันอยู่บ้านก็ใกล้บ้านอยู่ป่าก็ต้มไก่ป่าแม่นบ่
ลาบเนื้อลาบเนื้อ ที่เมียงอู้ลาบเนื้อครับเที่ยงเที่ยง เอามาครับกินข้าวน้ำกันครับผม
มีแห้งบ่
เดี๋ยวจะหน่อยจูดตะไลนำกันอีกยังเกี่ยวบานมันแหกบ่ถึงบ่เนาะ
เอ้เอามาให้บ่เบิดเลย
บ่เป็นยังครับ
ก็จัน
เนี่ยเพื่อนกัน
เป็นยังไงครับ
เอามาจูรถฮะ
เป็นยังไงก่อน
เว้ยเว้ยว่าเว้ยคือน้อยแท้ว่ะ เอาไฟเต็มกระดานมาจูดสองสามบังแล้วว่ะเราก็ตื่นแล้วก็ถ่วงแล้วเว้ยว่ะ
เดี๋ยวจัดให้อีกกินข้าวแล้วนี่
ถ้าจะเรียนลบรถบ้านในเบิ่งของไฟเราก็ได้
ก่
บ้าจูด
อนลงเปิดสนามใหม่ครับ
จูดบางเดียวเนาะ
โอ้ย
มันก็โพดไป
ครับพี่น้องบรรยากาศกินข้าวเที่ยงนะครับ บ่กินข้าวน้ำหมูเลยเพิ่น ย่านบ่ได้กินข้าววะเนาะ ไปซัดก๋วยเตี๋ยวครับอยู่ติดร้านก๋วยเตี๋ยวมีไง
มาเร็ว สันจีได้ห่าง
แสนเจ นี่ครับพี่น้องหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วครับสิดึงอีกบานนี่
อาจารย์เมื่อกี้เราไปนั่งข้างในแล้วอาจารย์
ร ถมันบ่ผ่านเลยมื้อนี้ เกี่ยวเฮียเกี่ยวฮักไปแล้ว เบิกสารเร็วๆ คือลีลาสินี่
ว้ายเขาแห้งลูกยากอยู่นี่
อาจารย์ยังกล้าคิดดู
อันนี้ละไปไงได้
เอานี่วะ
ไปจำบันพวกบุโรเวอาจารย์
เด้อว่ากันบ่ได้เว้าปากให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ใหญ่พี่น้า เฮ็ดยังไงมันลาบมันเลื่อน อย่าช่วยคัดให้ข้าอย่าให้ของให้ข้าอย่าให้เขียวให้ร้อนอีก
ล่ำมวย
บาดนี้เพิ่นสิจูดไฟเบิ่งอีกสองบังบาดนี้ให้มันแล้วมันทั่วยังได้ก็ได้
ตัว
อย่าจุตื่นอย่าจุท่วงเด้อ เอาดันพอบาด
อาจารย์พูดยกข้อทั่วไปจูดก่อน
ใช่ครับไป
น้ำ ไฟนี่ ไฟของยาก็ได้ตำโหลด
คนมาถือได้กอกยา
คนลายมันมาถือได้
ผู้สอน ผู้บอกอาจารย์จูดก่อนแม้ผู้เบาตัวจูดก่อน
อะไรค่ายบ่ถึงโอ้หัวกระทายตัว โอ้ย
ก็บอกที่ท้ายบ้าว่านั่นเขาของน้ำ
ขอเสียงนะครับ
ตื้มเดียวหรอ จักเฮาอีหยังดอกเว้ย
เมื่อคอยสิโยนไปไกลอีก
เออ สีแห้งดูหัว
กูจักมึงจะมานี่ล่ะ แล้วกูโยนหัว
เป็นไงแกงแห้ง
ได้ล่ะ บ่แตกลัดวงจรบ่
เอาอาจารย์ดอกนี้เป็นจังได
เด้
ผ่านบานนี่
ผ่านบานนี่
ไปรถลงเดินเครื่องมานี่เนาะลูก
เครื่อง
เกาบ้องนอนรอบเรือกบานเฮา นี่ครับ เจียนมือปืนใหม่บาน อันผู้อันเบิ้งต่อเบิ้งแต่นี่ก็เมื่อเด้อครับเด้อให้เขาเบิ้งเองเล็กหน่อยเล็กๆเขาพวกเขาตาดี
จังน้อยเจ้าข้าวย้อนจึงว่า
ถ่ายตรงหน้าถ่ายตรงหน้าถ่ายพวกขี่รถนะ
โอ้ยใจจะหล่อเว้ย โอ้ย
การเดินทางเนาะ <laughs>
ครับรถที่นี่ตาเขาอยู่
นี่แนวตาก ตากแดด สุดท้ายคือตากแดด
โอ้ย เอาพี่น้องหลังจากเกี่ยวนะครับเราก็จะมาตากครับอยู่ล้านบ้านนี่แหละครับผม น้องนุ่งมาซอยครับมื้อนี้ เทียบน้องหอยลูกชายครับรถให้ จังหน่อย เป็นไงครับผม <laughs> นี่ครับ พี่เทียบจะใส่หัวเป็นตัวเดินลายเฮงงานนะ
เฮ้ย
นี่ครับโอ้แดดแห้งพี่น้องแต่ว่าขี้ฟ้าเป็นหน้าหนาอยู่เด้มื้อนี้
วันนี้ครับเขาเจ้าคุณครับ
ห้วยปากเสียแต่ว่า <laughs> พอไม่กันไหนเย็นนี่
โอ้ยโทรไปบอกคนแล้ว
น็อตเก็บสอบน็อต
ว่าบ่ให้ตกอ่ะ
นี่ครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับเกี่ยวแล้วก็มาตากนะครับเขาว่าเป็นราคาครับตัวนี้จะเป็นเขากินนะครับ เป็นเขาหอมอุบลสองนะครับพี่น้อง หมากดีนะครับนี่ ครับ <coughs> เป็นบรรยากาศครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวลงเขาช่วยกันครับ โอ้ยโทษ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  <laughs> นี่ครับเดินทางนี่ครับพี่น้องตรงหน้านะครับ
32 5 32
ซับสองบ่ได้ไปเบาๆซะก่อน เดี๋ยวจังซับทางตรง ไปซับสองก็โยกเลยเย็นนี่ ครับพี่น้องเขาบรรยากาศให้หน้ากับกำลังเหลืองนะครับช่วงนี้ เป็นฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวนะครับของภาคอีสานเฮานะครับ เขาก็บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย บ่เป็นราคาคือเทียบน้องหอยนี่ล่ะ ครับน้องนุ่งเพิ่นมาซอยก็ขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้ หาโค้งโค้งโค้ง ครับลูกชายขับรถไถ มาทาน นี่ครับ เขาสีงามแม่งพี่น้อง
อ๋อสองวัน สองวันกำลังเลี้ยวเลย
นี่ครับ ตัวนี้ก็จะนาประมาณสิ้นเดือนครับพี่น้องยังสิเกี่ยวนะครับ
อ๋อผมถึงหลวงพ่อ
ฮะ
ถึงแล้วผมเป็น2 อาทิตย์ได้นี่
แต่ว่าจะวันที่เท่าไหร่เย็นนี่
ฮะ วันที่5ที่6นี่แล้ว
10 วันที่6
ประมาณ 3 เดือนในเกี่ยวนี่เขานี่
ว้าย 18วันที่18เกี่ยวนี่ นี่ครับพี่น้อง
ข้าวจะลงสี
แดดก็ต้องห่วงครับแดด
ครับ นั่นหลัก
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน กินคือออกรบเพชรเบียคือกายภาพบำบัดนะครับเทพน้องหอยสโลแกน2065 2565
กินกับทหาร เฮ็ดเดียวกันเป็นกายภาพบำบัด
ครับแดดเนี่ยพี่น้องเป็นบรรยากาศบ้านเฮานะครับม่วนๆกันนะครับ ซอยกันครับผมบริจ้างนะครับนี่ แต่ว่ารถนั่นจ้างเด้อครับเด้อไล่ละ600นะครับ
ทีมแบบที่หมาไม่ได้จ้าง เอามาวันนึงว่าสั่นทีมงานว่า
เป็นไงครับเสีย ครับ ไว้เขาอยู่อ่ะ <laughs> นี่ครับนายสั่งมันก็มาวันนี้ เดี๋ยวจะเอา LS นะครับพี่น้องมารีวิวนะครับ <laughs> ลู่อันป้าเขานะครับ LS แรงบนนะครับ
ใส่ลูกอีซูไว้ฮะ
ฮะ
ใส่ลูกอีซูไว้ฮะ
รถบ้านเจ้าครับจะลูกยี่สู <laughs> เขาบูยังครับเขาบูเรือบ่
ก็มูเรื่อง
นี่พี่น้องทั้งหมดกับกำลังเกี่ยวนะครับรถกำลังเดินงานอยู่นะครับ ก็หยอกน่วงหัวมวนกันครับผม สารบ้านเฮานะครับนี่ครับ วันนี้รอเล่นกินประมาณ5 ไร่กว่านะครับ จบงานเลยมันนี่
แม่ก็
เป็นเขากินนะครับ
กันทายางยางนี่ว่าย่างยาวๆแม่ ก้มก้มก้มว่า
ครับรถเกี่ยว อะไรเฮาก็จูดเบิดเรียบร้อยพี่น้องไอ้เบิ่งบรรยากาศในการเกี่ยวข้าวนะครับบ้านนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ทั้งนี้กำลังเกี่ยเมื่อยครับ เกี่ยวเขาเหมือนนี้เรียบร้อย เหลือ3 พนอ
เรียบร้อยดี
เทียบน้องห้อยเริ่มโยก โสมทำงานนะครับ อ่ะมื้อนี้ครับก็ถ่ายทอดบรรยากาศการเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะครับพี่น้องเบิ่งจุดตะไลเล็กหน่อยนะครับ
โอ้ยขอรถกินได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้
ฮะ
ขอรถกินได้บักหลายนี่
แต่ยังเม็ดครับ
ฮะ
แต่ยังเม็ดครับ
ได้10 ล้านเม็ดครับนับแล้ววังเว้น
นี่รีวะครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มาตรฐานครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย
ตะเวนตกพอดี
มาตาได้ไป